สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนะคะเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับเต๋าทีพูกับคุณผู้ชมขานะคะอ่ะช่วงนี้นะคะอยู่กับนี่เลยนะผู้สนับสนุนของเรานะคะโรงแรม เอ็น ซิริ Resort and Hotel นะคะ เอ็น ซิริ Resort and Hotel บริหารงานโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคะ ก็มีทั้งห้องจัดเลี้ยงนะคะ ห้องพักระดับหรูหราแล้วก็มีห้องฟิตเนสนะคุณผู้ชมนะคะ มีสระว่ายน้ำบรรยากาศส่วนตัวนะคะ ย่านปทุมธานีนะคะลำลูกกา ราคาย่อมเยาใครจะจัดสัมมนาจัดเลี้ยงจัดประกวดนะคะ เราเพิ่ง renovate โรงแรมใหม่มาเลยนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคุณผู้ชมขานะคะ ก็มาพักกันได้นะคะ บรรยากาศน่ารักนะคะ ทีมงานน่ารักเซลล์น่ารัก แล้วก็คุณผู้ชมอาจจะได้เจอน้องๆ ผู้เข้าประกวด Miss Earth Thailand ด้วย เพราะว่าดรน้องเนี่ยเขาถือลิขสิทธิ์ Miss Earth เนี่ยสิบปีนะคะ แล้วก็พนักงานบางคนก็เป็นตำแหน่ง Miss Earth ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สนใจสำรองห้องพักได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า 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 แปด สี่ เก้า นะคะอ่ะมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับนะคะการประกวดนะคะ Mister International ดิฉันก็เริ่มสงสารเอ็นสงสารไอ้น้องเฟรมนะ ฉันว่ามันโดนบังคับจนแบบว่า สงสารมันอะนะคะ คือตอนนี้คนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะคะสำหรับ Mister International Thailand น้องเฟรมนะคะน่าสงสารนะ เพราะว่ามันก็ต้องทำตามสไตลิสต์ที่สั่งอะนะคะกำลังดุเดือดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับการประกวด Mister International นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนะคะมีการประกวดรอบชุดประจำชาติและก็ชุดว่ายน้ำทางด้านชุดประจำชาติประเทศอื่นเขาก็มาในรูปแบบของการประกวดแบบปกติเนี่ยนะคะแต่ชุดไทยทำเอาอึ้งกันทั้งงานเพจบางเพจหรือว่าเขาเรียกว่าสายกูรูบางคนเขาก็บอกว่างงๆเขาก็รับไม่ค่อยจะได้นะคะกับชุดดังกล่าวเนี่ยนะคะขออ่านเดี๋ยวขอดูไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแล้วกันนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขานะครับคือมันไม่ใช่ชุดประจำชาติอะนะคะคือ LGBTQ เนี่ยมันเป็นกลุ่มเฉยๆรันเข้าใจใช่ไหมคำว่า LGBTQ เนี่ยมันไม่ใช่ประจำชาติมันคือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเฉยๆนะคะแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะมันเป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแล้วประเทศไทยไม่ใช่เป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กฎหมายเนี่ยนะคะสมรสเท่าเทียมผ่าน มันมีประเทศไต้หวันเนี่ยนะคะก่อนหน้าเราเนี่ยหลายปีแล้วเขาผ่านนะคะ เราก็รู้แต่พี่เชื่อว่าเฟรมเนี่ยไม่ได้คิดคอนเซปต์นี้เองหรอกพี่ก็ว่าเฟรมมันก็อยากจะแต่งเป็นชุดประจำชาติปกตินั่นแหละแต่ก็คงจะเป็นน้องๆทีมงานก็เคยจะคงจะคิดเยอะไปอย่าลันคิดเยอะไปอะนะคะคงคิดเยอะไปแล้วก็ให้เฟรมไปแต่งหญิงอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยมันกลายเป็นดูตลก มันกลายเป็นดูตลกนะคะมันไม่ได้ดูเป็น LGBTQ แล้วแล้วภาพจากสมมุติว่าเฟรมเป็นผู้ชายแท้แล้วมาแต่งอย่างเงี้ย คนมันก็จะนึกว่าเฟรมเป็นเป็นด้วยเข้าใจไหม เออเฟรมอาจจะไม่ได้เป็นนะเฟรมเป็นผู้ชายแท้แต่พอแต่งอย่างนี้แต่คนก็นึกว่าเฟรมเป็นด้วยไงลูกนะคะเออแต่ก็น่าเห็นใจอ่ะ เด็กมันก็ทำเต็มที่อ่ะนะคะแต่ว่าที่เราต้องบอกตรงๆนะติได้ใช่ไหมคะถ้าติได้พี่ก็จะบอกว่า มันดูไม่เป็นชุดประจำชาตินะคะมันดูเป็นมันมันมันไอเดียก็ไม่ได้อะค่ะเพราะว่าหนึ่งประเทศไทยเราเนี่ยกฎหมายตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่เจ้าแรกของเอเชียด้วยเป็นเจ้าที่สองแล้วแล้วก็เรื่องของ LGBTQ เนี่ยมันไม่ใช่เป็นปัญหาของชายจริงหญิงแท้ทั้งหมดเข้าใจไหมอะชายจริงหญิงแท้ทั้งหมดเขาไม่ได้มาสนใจหรอกค่ะว่าจะสมรสเท่าเทียมหรือไม่เท่าเทียมแต่คนที่สนใจคือเฉพาะกลุ่มเท่านั้นก็คือ LGBTQ เท่านั้นที่สนใจนะคะ ก็ ก็น่าเห็นใจนะพี่ไม่โทษเฟรมนะพี่ว่าน้องๆทีมงานนั่นแหละไปไปยัดเยียดให้เขาใส่ออกมาเฟรมมันก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็ต้องใส่มาอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะบางคนก็บอกว่าเลิกเชียร์นะ บอกเลิกเชียร์น้องเลยบางคนก็บอกว่าเมื่อวานยังเชียร์อยู่เลยพอน้องแต่งหญิงออกมาอย่างนี้ทุกคนก็บอกกูเลิกเชียร์เลยนะแม่หนูเลิกเชียร์เลยค่ะ ก็ยังเชียร์ได้ยังเชียร์ได้ค่ะนะคะแล้วก็ คือมันไม่ใช่อ่ะนะคะมันไม่ใช่ชุดประจำชาตินะคะมันเป็นชุดประจำเผ่าประจำกลุ่มมากกว่านะคะ ล่าสุดนะคะชาวเน็ตก็ทำคลิปนะคะ เทียบกับแคมโบเดียใช่ไหม ไปดูกันดีกว่านะคะเออนะคะ นี่นะคะคือแคมโบเดียเดินออกมาเนี่ยเขาเราก็ยังรู้นะคะว่าเขาเป็นแคมโบเดียนะคะ เออนะคะเขาเป็นแคมโบเดียนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะนี่นะคะ ก็ แล้วแต่มุมมองเนาะแต่สำหรับพี่พี่ว่าในฐานะคนทำนางงามนะคนทำประกวดนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มันไม่ใช่ชุดประจำชาตินะคะ น้องปีเก้ คนนี้พูดดีวิจารณ์ดีวิจารณ์ตรงดีลั่นนี่ชุดประจำชาติหรือชุดประจำกลุ่มประจำกลุ่มอืม ล่าสุดอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะน้องปีเก้นะคะซึ่งเขาก็ติดตามการประกวดเหมือนกับเราเนี่ยแหละค่ะทั่วโลกทั่วประเทศทุกเวทีทั้งชายจริงหญิงแท้นะคะน้องปีเก้เขาก็จะมาแสดงความคิดเห็นนะคะ เขาแสดงความคิดเห็นได้ดีเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของกูรูท่านนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมคะ สรุปแล้วนี่คือชุดประจำชาติไทยหรือว่าชุดประจำกลุ่มกันละคะเนี่ย คือเมื่อวานเราก็มีดราม่าหนักอยู่นะว่านี่คือชุดประจำชาติแบบใด แต่ฟังไหมก็ไม่ฟังอะค่ะ เหมือนชอบความท้าทาย ไม่มีแม้แต่จะสนใจคำติคำเตือนใดๆคุณพี่ปีเก้ยอมแพ้ละค่ะ ก็ต้องยกให้ความเป็นเลือดนักสู้ของทีมนี้มากๆนะคะ คือเราก็เข้าใจในการเจตนาที่จะทำให้มีการรณรงค์ในเรื่องความหลากหลายทางเพศ แต่สิ่งที่อยากจะฝากคือเวลาที่เราจะรณรงค์อะไรไปเนี่ยอย่าให้มันดูเป็นความยัดเยียดเกินไป นะเพราะบางทีอาจจะทำให้สถานการณ์ดูแย่ลงก็ได้ค่ะถ้าหากเป็นคุณพี่ปีเก้นะเจอดราม่าหนักๆขนาดนี้นะคุณพี่ปีเก้จะเอาชุดเก็บไว้ในตู้แล้วก็ค่อยเอาชุดนี้มาใส่ทีตอนงานไพรด์นะคะแล้วก็รีบแก้ไขสถานการณ์ด้วยการไปหาชุดไทยเช่าจากร้านเช่าชุดนะคะคือจะเรียกร้องอะไรก็ต้องดูเวลาสถานที่และคอนเซปต์งานด้วย
ต้องนะคะเขาพูดถูกค่ะ นะคะชุดไทยสวยๆเยอะแยะมากมายไม่ใส่นะครับก็ แล้วก็ไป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 แสดงความคิดเห็นในในเว็บทีด้วยนะรัน จนพี่กบก็ต้องออกมาบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นการประกวดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดเนี่ยมันจะต้องเป็นเดินออกมาแล้วรู้ว่าเป็นประเทศไทยเข้าใจไหม ไม่ใช่เดินออกมาแล้วนึกว่าโชว์ one man one woman นะคะ แต่ก็ดีนะ คือเรื่องนี้พี่เต๋าบอกก่อนนะขอวิพากษ์วิจารณ์แบบตรงๆนะมันได้ทั้งสองอย่างนะ หนึ่ง กระแสด่า แสดงว่าคนดู สองกระแสเฟรมได้ เข้าใจไหมรัน เพราะว่าคนจะจับตามองตัวแทนจากประเทศไทยเยอะมากขึ้น คนด่าเท่ากับคนดู นะคะกระแสกระแสน้องคนนี้ก็จะได้ขึ้นมาจากที่แบบว่าเราอาจจะมองว่าตัวแทนจากประเทศไทยเราเนี่ยสู้ประเทศอื่นไม่ได้ทีนี้เราก็เริ่มจะมาจับตามองแล้วว่าเอ้ยเด็กคนนี้เป็นใครทำอาชีพอะไรแล้วก็เออถึงแม้ว่าจะไม่ได้หล่อมากแต่ก็หุ่นบอดี้บอดี้ดีอยู่นะคะหลายคนก็จะมาจับตามองมันได้สองอย่างนะลูกนะมันได้สองอย่างก็คือได้กระแส แต่หนูก็ต้องทนรับกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้อย่าไปแถตามเพจต่างๆเพราะว่าทางเพจพวกนั้นเนี่ยเขาทำนางงามมาก่อนหนูทำประกวดผู้ชายมาก่อนหนูอย่าไปแถใส่เขา ให้คนดูเขาตัดสินเองกระแสได้อยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ดังตอนนี้ทำให้เวทีแจ้งเกิดนะรันนะ Miss Inter Mister International แจ้งเกิดเรียบร้อยแล้วว่าทุกคนรู้จักรู้จักน้องเฟรมหมด แต่ต้องยอมรับอีกกระแสหนึ่งก็คือสังคม นะคะเขาก็จะด่าเอาว่ามีชุดอื่นตั้งเยอะแยะทำไมไม่ใส่ทำไมมาใส่ชุดนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากไปด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะใกล้การประกวดแล้วนะคุณผู้ชมนะคะฝากติดตามการประกวด Mister International ด้วยเช่นเดียวกันนะคะผู้ชายหล่อเยอะมากนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรม เอ็น ซิริ รีสอร์ทแอนด์โฮเทลนะคะ สนใจนะคะสำรองห้องพักก่อนเลยนะคะ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า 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 แปด สี่ เก้า ที่นี่เนี่ยนะคะห้องพักเนี่ยเยอะนะคะมีหลายห้อง renovate แล้วนะคะแล้วก็ห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนาห้องประชุมนะคะเรามีหมดทุกห้องห้องคาราโอเกะก็มีนะคะมีฟิตเนสด้วยนะคะมีแม้กระทั่งห้องที่คุณจะทำกิจกรรมเช่นเดินบ่งเดินแบบได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าโรงแรมใน เอ็นซิริเนี่ยนะคะเราจะเป็นโรงแรมหนึ่งที่จัดการประกวด Miss Earth นะคะ Miss Earth Thailand นะคะเราก็ใช้ห้องพวกนี้นะคะในการถ่ายทอดสดนะคะไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์นะคะแล้วก็การเดินชุดว่ายน้ำนะคะเราจะใช้ห้องนี้ใช้ด่านฟ้าของโรงแรมหมดเลยนะคะ ทุกส่วนของโรงแรมเนี่ยนะคะสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะคะ ก็นะคะสนใจนะคุณผู้ชมนะตามเบอร์ที่พี่เต๋าบอกไว้นะคุณผู้ชมค่ะบริหารงานโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์ผู้ถือลิขสิทธิ์นะครับ Miss Earth Thailand ถึง สิบ ปีเต็มนะครับปีนี้ก็ส่งไปก็เข้า top ยี่สิบ ปีที่แล้วได้มงด้วยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ใครอยากสำรองห้องพักก็เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับโรงแรม เอ็น ซิรินะคะ Resort and Hotel ค่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงช่วงหน้านะคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงหน้าโอ้โหเดี๋ยวนะ ด้านในตั้งคำถามชุดประจำชาติแล้วใช่ไหม เหมือนเดิมใช่ไหมแต่ด้านในเขาจะแรงกว่าปีเก้นะคะด้านในจะแรงกว่าปีเก้จะแรงกว่ายังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ